พี่น้องเห็นระหว่างต้นพริกบ่ เดี๋ยวพี่รัตสิหว่านผักกาดไว้เนาะค่ะพี่น้องจ๋า เอาแทนต้นแตงโมเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวพี่รัตสิหว่านไว้ ว่ามันสิเกิดบ่เนาะค่ะพี่น้องจ๋า ไปจัดการกันจ้า นี่ง่ายๆ นะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะทำแปลงง่ายๆ นะคะ ฝั่งนี้เราน่าจะปลูกได้นะ เพราะว่าต้นแฟงน้องมันใหญ่ขึ้น ต้นแฟงใหญ่ขึ้น มันก็สิแบบ คุ้มอันนี้มันแล้วนะคะ ต้นแฟงน้องมันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ นะคะ เป็นหมาก เดี๋ยวก็จะลองทำดูนิดนึงนะ แสงมันบ่เข้า แต่ว่ามันอันนี้เด้อหำ มันงามคักเด้อหำ แม่น นี่ทุกคน นี่ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน มันก็จะเป็นประมาณนี้เนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวพี่รัฐจะหว่านตามนี้นะคะทุกคนเนี่ย หว่านไว้เลยค่ะพี่น้องจ๋า แต่ว่าสิได้กินหรือบ่ได้กินบ่เป็นหยังค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิลองเฮ็ดเบิ่งเนาะค่ะ เดี๋ยวพี่รัฐไปหว่านก่อนเด้อค่ะพี่น้องจ๋า ไป พี่รัฐจะหว่านแล้วทุกคน มีผักอะไรบ้างพี่รัฐก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะทุกคน เพราะว่าพี่รัฐก็ยังไม่ได้ดูเลยนะคะเนี่ย โอ้ย มีผักกวางตุ้ง เขียวกวางตุ้งนะคะทุกคน แล้วก็อะไรเนี่ย ผักกาดขาวเนาะ ผักกาดขาวบ่รู้ว่าจะเกิดหรือเปล่านะคะทุกคน แล้วก็มีหอมผักชีเนาะ หว่านไว้ค่ะทุกคน ส่ำนี้ล่ะค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ ที่แวะเข้ามาชมเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆ ขอให้ยอดเหรียญโบนัสไหลมาเทมาเด้อพี่น้องเด้อ ประสบความสำเร็จทุกๆคนนะคะพี่น้อง ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆจ้า